กองกูนอนกูนอนนับศพพวกมึงกูฆ่าไปกองกองกูฆ่าปิดปากปิดปากไม่ยอมรับ
มีน้องบอกว่าแม่โทรถามว่าไปชุมนุมกับเขาหรือเปล่า ม็อบนี้แจกเงินใช่ไหม เห็นเด็กนั่งนับเงินในข่าว อย่าไปเลยอันตราย ข่าวบอกว่ามันอันตราย มัจจุราชอยากเห็นคนตาย แต่ใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย คนออกมากันมากมาย ออกมาไล่คนหน้าไม่อาย เขาอยากจะเปลี่ยนกฎหมาย แก้ระบบที่มันฆ่าไม่ตาย ความเท่าเทียมไม่มีความหมาย เราคนไม่มีวาสนา เมื่อคุณทำหลักการหล่นหาย ประชาชนจึงมาตามหา ออกไป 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 ออกไป
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า X ทำไมเขาไม่ไลฟ์ ติดธุระแล้วเปล่าไม่รู้อะครับ สัตว์หายหมดเลย อุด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  อุดอุด ไม่ไปใช่ไหมอุดอุดไม่ไปใช่ไหม แง่ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะ แม่งคอมแม่งจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วอะ เกือบตกเกือบตก อ่า เก็บไปก่อนมั่วตัวนี่แหละ ค่อยจัดของ ไม่รู้อะครับ เขาไม่มีธุระหรือเปล่า เสียงอะไร นะครับ เออพี่ว่าพี่จะไปไล่ Among Us ดีปะ ไปไล่ Among Us เลยดีปะ เฮ้ยเสียงคนที่บ้านแม่งดังว่ะไอ้เหี้ยแม่งตบหน้าแหกเลยควาย เฮ้ยเรามีแตงโมปลูกแล้ว เออในดิส Black and White ครับรู้จักปะ ดิสเนี่ยโอ้โหเสียงปั๊มน้ำเสียงปั๊มน้ำปั๊มน้ำเลย โอ้โหเสียงปั๊มน้ำมันดังขอโทษทีนะครับ โอเคครับมา ที่บ้านก็ทำการก่อสร้างนะไม่รู้ว่ามันก็จะดังๆหน่อยนะตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอเคครับ แล้วอุดอูดอุดอูดใช่ไหมอุดอูดก็ตายไป แตกไป โอ้ยจะตกอีกแล้วกู โอ้ยจะตกอีก มาครับ เอ้ยผมว่าไปเล่น Among Us ดีกว่าเดี๋ยวผมไปหาห้อง Among Us กัน Among Us เขาน่าจะหนุกน่าดูอะ ผมไปเล่นทีไรตาแรกผมได้เป็นตลอดเลยเกมแรกอะ โอ้โหห้องเต็มหมดเลย เอาห้องจนห้องสามบ้างนะครับอุ้ยซ่อนแอบเป็นไงเจอแล้ว
แต่เหรอ
สวัสดีครับ
อ่ะ
มีท่อน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นเล่น
ขาประกันปะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เล่นเล่นปะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นเล่นปะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุณเป็นขาประกันปะ
ทำประกันไหม
ค่ะ
คุณ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขาประกันใช่คุณ
ทำประกันไหมครับหรือ
ครับ
ขาประกันใช่
อยากได้เครื่องกรองน้ำ
จ๊อบเดี๋ยวดัดนะครับ เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่ง
เออ เออเล่นเล่นปะครับ
ห้า หก
อุ้ย
เจ็ด
อุ้ย
แปดเก้าสิบไปแล้วนะ
อยู่นี่นี่ไม่ต้องทำ quest
นับแล้วนะ
อันนี้ไม่ต้องทำ quest
เอาเล่นเล่นเล่นกันอยู่เหรอครับ
อันนี้ไม่ต้องทำ quest
เล่นกันอยู่เหรอครับ
อันนี้
ทำไม
ครับครับ ครับ
ก็เราชอบทำ quest อ่ะ
ไม่ต้องทำ
สิบโมง
<laughs>
10:02ไหนพี่จบ10:02นะ
แอดมิน ดูแอด
อันนี้
10:02 นะ
มินเหรอ
หาที่แอบหาที่แอบ
หูงอกหูงอกหูงอก
ไม่ดูแอดมินหน่อยเหรอ
โอ้โห ไม่กลัวตายเลย เดี๋ยวเราดูต้นทางให้ทำ
เฮ้ย ไปสองโอ้โห
quest ไปเดี๋ยวเราดูต้นทางให้ ทำ quest ไปเดี๋ยวเราดูต้นทางให้
อ๋อทำ quest เหรออืมทำ quest ต้องปาดเลยนะถ้าทำ quest เป็นปาดนะให้เลือกนะจะตายหรือจะทำ quest
พูดอะไรอะพี่จะพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
สีแดงไหมสีแดง อ่าอันนี้มันกวนไตอันนี้มันกวนต้องโดนแล้วแหละ
อุ้ย
ผมว่าผมว่าผมว่าเราแลนเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าจำไว้อุ้ย อุ้ยอุ้ย
วอลเลนมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ
ใช่อะ
Imposter มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะ
ผมว่าเคาน์เตอร์สนุกสุดที่ผมเล่นมานะ
ก็ลองดู
อุ้ยบอกว่าอย่าตามมา
เคาน์เตอร์คือดีสุดสำหรับผมแล้วอะ
ให้ขนมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออรอบนี้ไม่มีสายจูว่ะสายแอบหมดเลยดีกว่า
เออ
นั่นแหละ
เน้นปากเหรอ
เดี๋ยวทำ quest อยู่เนี่ย
แบบตอนนี้
ฮะ
คือต้องเป็นบริการให้ฮันนี่อ่ะไม่งั้นฮันนี่เรียบร้อยแน่
เดินหนี เดินหนีอยู่เนี่ย
อุ้ยพี่
นี่ไ
เอ
เออ
งไปหนึ่งไปละหนึ่ง
อขอโค้ดรอเลยได้ไหมครับขอโค้ดรอเลยได้ไหมครับ
นี่
อ่าออนครับ
ยืนเฝ้าอยู่ฮันนี่ยืน
โอเดี๋ยว
X
เฝ้าอยู่
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเขาบอกเอง
X Q เออ
O N X
O N X ใช่ไหมครับ
Q ครับผมแล้วก็ Q ใช่ไหมแล้ว ก็
O N
H
X
F
F O N X F แล้วอะไรต่อครับ
ไม่ใช่
เอาใหม่
ไปทางไหนเราต้องไปทางไหน
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่มันยืนนี่มันยืนนี่มันยืนนี่ยืนแอบตรงเนี้ยยืนแอบตรงเนี้ย
ไม่มันจะเห็นชื่อหรือเปล่า
ไม่เห็น
ชื่อทะเลาะยานเอ้ยทะลุยาน
นี่ตามมาตรงนี้ได้ตามมาตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวเราพิมพ์ไปเดี๋ยวเราพิมพ์ไป
นี่ มานี่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยใช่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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
easy ว่ะ
ขอว่า
ถ้าไม่เธอตายเราก็ตายเอง
ฆาตกรตานี้มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ผู้หญิงคนนี้ซาวดีนะ
ฆาตกรตอนนี้มันกะโหลกอะครับ
อืม
ตายคนแรก
เก่งเก่งปาก
เขาซาวดีนะเอาจริงเขาซาวดีมากนะ
เหงามากเลยตอนนี้
โอเคครับผมลดเสียงให้แล้วครับเขาซาวดีมากนะ
ฆาตกรตอนนี้มัน
ใช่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 
โคตรซาวโคตรดีอะทุกคน
หลุดไปแล้วดิหลุดไปแล้วดิ
ซาวโคตรดี
เสียไหน
ยืนนิ่ง
อ้าว
เสียงโคตรดีอะโปรไฟล์โคตรแจ่มอะทุกคน
วิ่งไหมวิ่งไหมไหมวิ่งไหมจะวิ่งไหมอ้าวอ้าวอ้าว
อันนี้วิ่งเออเยสจูอ่ะจูอ่ะดูว่าวิ่งช้าเลยจูเก่งเว้ยเยสเค เยสรอดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย อันเอ้ยรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะดูดิเราตายเลย เป็นไงตายเลย
ต้องพิมพ์โค้ดรอทุกคน
นี่ตอนนี้เป็นผีบางตาให้อยู่
คือแค่แบบ
สองที
ขอเขียนแล้วตอนเนี้ย แดงไม่เคยผ่าน
มีคนดูหนึ่งคนเอง
นั่นน่ะมันมาแล้วมันมา
ไม่มีคนดูละ
มันอยู่ห้องพยาบาลแดงแดงอยู่ห้องแดงอยู่ห้องพยาบาล
นี่ไงจบปะล่ะ
ทานด้วยเหรอ
จบนะจบนะจบนะหืมจบนะหืม
เก็บจบยังครับ
อย่าได้เป็น
ผีแค้นโดนด่าว่ากาก
ป่าซะบอกแล้วฆาตกรอ่ะเขารอเหยื่อให้วิ่งเฉย
รอเหยื่อตายใจ
ฆาตกรไม่จำเป็นต้องไปล่าจบแล้ว
จบแล้วใช่ป่ะงั้นออกดิสเลยละกัน
อ้าวไปซะละ
ยังอยู่
โอเค
เข้าใหม่เข้าใหม่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่มีใครเข้า
กดเลยละกัน
เฮ้ย
สี่คน
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเอ้ยเออผมเดี๋ยวผมปรับเป็น free chat ก่อนครับ
แมวอย่ามายุ่งอ่ะ
แกงกล้วยแกงกล้วย
ขอโทษนะครับ
เฮ้ยทำไมเป็นคนหัวกล้วย
ไปบอกเขาไป
10 ครั้งลุกนั่ง
ผู้ชายบอกเลย ปฏิบัติ
เอาต้องทำตามโค้ดไง
ฟังพี่ฟังนะ ONXQ จดยังจดยังกดยังตอนนี้สัมผัสหรือยังนิ้วอ่ะนิ้วอ่ะสัมผัสหรือยัง
นี่สัมผัส
ไม่น้องเขากดไงให้น้องก็ไปปลดไง แล้วก็ HF สองตัวท้ายนั่นแหละ
EQ ซัง
อ๋ออ๋อไม่เราอยู่ Google เราอยู่ Google เราอยู่ Google
เฮ้ยมันปรับทำไมมันปรับไม่ได้อะ
อ๋อเอาเข้าใหม่ได้ฮะแล้วผมเล่นเกมหนึ่ง
อันนี้เราแนะนำเราต้องเอาหัวออกเราต้องเอาหัวออกชื่อมันจะต่ำถ้าเราหัวออกปั๊บ
ผมรอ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 ไม่แล้วเด็กคนนั้นเข้ามายังน้องคนนี้ขอโค้ดอ่ะคน L คนใหม่อ่ะคน L คนหนึ่ง
ถ้าเรา
อุ้ย
นี่เอาหัวใจออก
ชื่อคุณคุ้น
เอาหัวใจออกเดี๋ยวชื่อมันจะต่
เป็นนักสืบอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เราเล่นไม่จับนะเล่นไม่จับนะครับ ผมไม่รู้จับนะครับ
แต่ หัวใจมันน่ารักอ่ะ
ำเราจะเป็นยูนิคอร์นได้
อ๋อกี่คนแล้วไหนดูหน่อยไหนกี่คนแล้ว ไหนกี่คนแล้ว
ไหนทำไมมันสูงอ่ะ
3 4 5 6 7ครบแล้วครับ
เอาใส่คิ้วทำไม
น่ารัก
ตานี้มันก็ไม่เท่าไหร่
เราจะเป็นยูนิคอร์น
มา
อืม
เหมือนเดิมสีแดงเป็นนะ
เธอเอา
เกินไป
เขาแทงเขาทำไง
อันนี้ยูนิคอร์นจะไล่แทงตอนนี้ยูนิคอร์นจะไล่แทงทุกคน
ยาวยาวพี่ไม่เป็นหรอกสีแดงเป็นครับ
ยูนิโคยเป็นครับ
โอ้โหไม่ได้เป็นแล้ว
คุณจะคิดเป็นเหรอคุณจะคิดเป็นเหรอ
เราเป็นอ่ะ
ใครเป็นโดดท่อใครเป็นโดดท่อ
สีอะไรอะ
อ่อนอ่ะ
เนี่ยอันนี้เป็น
สีใครสีใครสีใครเป็น
เหลืองอ่อนเป็น
อันนี้โอ้เอออันนี้เลยครับ ปิดคอมมูด้วย
1 10ครับ1 10ครับผม
10โอเค
อะไรอ่ะ
อุ้ย
จำไม่ได้ผม
ไหนไหน
ครับผม
จำไม่ได้
หรือเราเล่นแอบเปล่าแอบไหนแอบน้ำนั่นน่ะเอาเปล่าตายเปล่า
ชื่อมันออก
คนแรกอีกแล้ว
เราเอา
ชื่อมันออกมาจากอันนั้นอ่ะมันเห็น
หั เอาหัวออกไง เอาตอนออกมันจะไม่เห็น
ชื่อมันออกมาจากยา